ปัดโธ่ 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 <laughs> นั่งเบิ่งอภิปรายเมื่อวานเนี่ยครับ ก็ ลุงตู่แกก็ตอบนะครับ แกก็ซัดเลยบอก ไม่มี ผมไม่มีทุจริตในรัฐบาลผม ผมไม่มีนะ ผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยไม่มีนะ ไม่ว่าตอนนี้หรือปัจจุบันหรืออนาคตก็ไม่มี ไอ้เรื่องทุจริตเนี่ย ถ้ามีก็หาหลักฐานมา นะครับ แกก็เว้าชัดเจนเนาะนะ ไอ้เรื่องทุจริตเนี่ย ชัดเจน แกชัดเจนอยู่แล้วว่าแกบ่เอาแล้วนะ อันนี้แอดมินเห็นด้วยครับ ว่าแกบ่เอาแล้วนะ แต่คนรอบข้างแกนี่อะ จักแม่นหยังดอก <laughs> อันเว้าก็เว้าตรงๆ นะครับพี่น้องนะ เว้าก็เว้าตรงๆ แหละ คนรอบข้างแกเนี่ยนะ มีแต่อะไรนะ แบ่งเก้าอี้นั้น แบ่งเก้าอี้นี้ โอ้ย แต่ก็ยังดีครับที่มันไม่ใช่ทุนใหญ่อยู่เจ้าเดียวนะ ถ้าทุนใหญ่แบบเจ้าเดียวไอ้แมวนั่นนะ โอ้ย กินรวบทั้งประเทศ อันนี้ยังพอแบบว่าแบ่งๆ กันหลายพรรคหน่อย <laughs> นะ ยังไม่ได้กินแบบรวบทั้งประเทศนะ นะ ก็แบ่งๆ เก้าอี้กันไป แสดงผลงานกันไปนะครับ นะ ใครเนี่ย ไอ้เรื่องทุจริตเรื่องอะไรเนี่ย หมอวรงค์แกก็ตรวจสอบหมดแหละนะ สมัยนี้สมัยหน้านะครับ ก็ยัง นายกก็ยังชื่อพลเอกประยุทธ์นะครับ จันทร์โอชาอยู่ต่อนั่นแหละ แอดมินว่านะ เพราะว่าดูบารมีดูอะไรแล้วเนี่ยนะ โอ้ แต่ละคนไม่น่าจะเป็นนายกได้นะครับ อย่างใครอ่ะ อย่างเสี่ยหนูอย่างนี้ กล้าเป็นได้เหรอ นะ อย่างเจ๊หน่อยอย่างนี้เป็นได้เหรอ พิธาอย่างนี้เป็นได้เหรอ นะครับ นะ เดี๋ยวค่อยหมดสมัยนะ ลุงตู่สักสองสมัยก่อน เดี๋ยวหมอวรงค์ค่อยเป็นนะ เอาสมัยหน้าก็เอาลุงตู่เป็นก่อน เดี๋ยวเอาหมอวรงค์ไปช่วยนะครับ นะ ไอ้ส่วนที่พรรคร่วมมันไม่เกียร์ว่างอ่ะ มันไม่ทำงานกันอ่ะนะ เนี่ย เห็นไหม ศาลตัดสินมา 3 เดือนแล้วเนี่ย ไอ้ล้มล้างการปกครองเนี่ย มีใครทำไหม ไม่มีนะครับ มีใครว่างทำไหม ไม่มี เขากลัวอะไร เพราะเขากลัว เสี่ยหนูก็ออกมาให้สัมภาษณ์ไง บอก โอ๊ย ทักษิณก็มีเป็นนายเก่าผม ผมไม่พูดถึงไง เขาไม่อยากยุ่ง เขาไม่อยากแตะ นักการเมืองไง เขาพร้อมที่จะแปรพักตร์แปรเปลี่ยนอยู่แล้ว คนพวกเนี้ย อย่าว่าแต่ <coughs> ภูมิใจไทยเลย พรรคอื่นก็คือกันนะครับ ไม่มีพรรคไหนชัดเจนนะคนอะ ไอ้เรื่องปกป้องเนี่ยนะ นั่นแหละ สมัยหน้าก็อย่าลืมเลือกหมอวรงค์เข้าไปนะ ไปเสริมทัพลุงหน่อยนะครับ ตอนนี้ลุง โอ้โห นะเดินเหมือนเดินเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะเดินไปก็โดนกัดโดนทึงไปไม่มีคุณคอย ไล่ตีหมาไอ้พวกสามกีบหนี <laughs> นะครับมันพร้อมที่จะทุกอย่างนะไอ้คนพวกเนี้ยนะ พร้อมที่จะปล่อย fake news อะไรต่างๆมาตลอดเวลา นะครับมันอธิบายอภิปรายลุงอะไรไม่ได้มันก็มาเล่นโจมตีกันอย่างหนึ่งสื่อโซเชียลนี่แหละ นะบอกหาว่าลุงสติแตกหาว่าลุง ฟิวขาดนะครับด้อยค่าลุงสารพัด นะ สื่อต่างๆก็รับใช้นายทุนรับใช้ไอ้แมวหมด นะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงลุงนะครับ ฉะนั้นสมัยหน้าเนี่ยนะถ้าลุงอยู่อีกเนี่ยก็ นะเอาหมอวรงค์ไปช่วยหน่อยนะ